บัญชีคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คำที่ หกร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หกร้อยแปดสิบ ฉลาด ฉัน ช็อกโกแลต เช็ค เชลย สลิ่ม ตลิ่ง ตะแกรง ตั๊กแตน ถล่ม ถวิล เทอม แท็กซี่ ธนาคาร ทาส นคร บท บรรดา บริการ บริจาค